ดวงแก้วยายตอนที่ 9 ผู้ที่เอาดวงแก้วขึ้นมาได้เป็นอุบาสิกาที่ได้ธรรมกาย เอาผ้าขาวห่อขึ้นมาแล้วเอาไปไว้ในโบสถ์เก่าวัดปากน้ำ บูชาด้วยดอกมะลิได้ 5 วันวันที่ 7 เกิดพยับฝนขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย พอฟ้าลั่นเปรียดวงแก้วก็หายไปกับสายฟ้าเหลือแต่ผ้าที่ห่อ หลวงปู่ท่านก็เลยมาพิจารณาดูว่า บารมีเรายังอ่อนอยู่ยังไม่ชนะเขา มารจะต้องลำบากต่อไป เพราะถ้าดวงแก้วดวงนี้อยู่ก็จะเลี้ยงมนุษย์ได้ทั้งหมดเหมือนแก้วมณีของพระเจ้าจักรพรรดิ เพราะกลางดวงแก้วดวงนี้มีบรมจักรที่มีอานุภาพมาก นี้เป็นเพราะกระแสบาปของมวลมนุษยชาติยังมากอยู่กิเลสยังหนาปัญญายังหยาบแก้วดวงนี้จึงได้อันตรธานไปจะต้องขยายวิชาธรรมกายไปให้ได้ทั่วโลก ให้เกิดกระแสอันบริสุทธิ์ขึ้นแก้วจักรพรรดิดวงนี้ถึงจะขึ้นมาดูแลมวลมนุษยชาติไม่ให้ลำบากในการทำมาหากิน โปรดติดตามตอนต่อไป แชร์ต่อได้บุญ